ับคนไทยเนสะพานแ้พี่น้องครับนี้ได้ทามาลาแล้วครับเพ,พี่น้องอสะพานให้ลาลครับแห่งที่หครับบบ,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 บีครับครับบแก้วเมาบี้พาไปครับนี้ไปกันครับพี่น้อง I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah, this legacy. ครับเอาเดี๋ยวทางมาฮอดแล้วครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้อง,งย่างเลาะเบิ่งครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศของคนลาวเขาอเอื้นขัวนะครับคนไทยเขาเอื้อนสะพานนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับความคืบหน้าของฝั่งสปปลาวครประมาณนี้แหละครับพี่โนโอ้องอย่าหงุมางิดเลยยืดค้ำม,มาจากสาัดไปไหนคับมันย้อนแสงครับพี่โนโอ้อง ู้ครับฟังก็จะเป็นฟังฟังไทย,ยครับพี่น้องโอ้ใกล้เขา้ามาทุกขนาดเลยในพี่น้องเดียย่างลอยเบืง้งใต้นี่ครับพี่น้องเฮาย่างลงมาทางใต้ก็เห็นกําลังขึ้นแพขนาดยนต์นะครับให้เบิง่งอยู่ เดี๋ยวครับพี่น้องผมจะซูมให้เบิง่งนี่ครับเสาตอมอฟังลาวแล้วครับพี่น้องกำลังอยู่ในแบบเลยครับนี่ ลสงสัยเอาไมโคข้าวมาแต่พุ่นแบบรือว่าปไปไหนผมก็ม,มั่นใจครับผมเพิ่งมาฮอดประเทศลาวครับเป็นแพรขนาดยนต์นะครับ เบื้องแม็คโคพี่น้องเบื้องไม็คโคเดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยวผมพายย่างลงไปเป็น นี่เหยดแม่ไปนี่ครับอันตรายครับพี่น้องผมได้ข้ามมาบุญบังไฟบ้านเบ่าแก้วครับถือโอกาสมาถ่ายสะพานมิศพท่าเะลาวแห่งที่ห้าบุการบริคมไซนะครับพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งครับว่าความคืบหน้าของฝั่งเราเพื่นเฮ็ดฮอตใส่แล้วครับโอ้น้ำโคงไรแห้งเลยครับพี่เราไปน่าจะเป็นแพขนาดยนต์ครับเพื่อนจะเอาพวกรถตะโคเอารถเชนลหะครับไปหมดแล้วครับ ออาไปใซ่งานครับที่น้องเห็นบ่คนอยู่ใช่ไครับพี่น้องคนงานครับจะเป็นคนงานครับนี่ครับพี่น้องอันนี้กะ คือหน้ามฮาอศขั้นนี้แหละครับอน,น,นกากกำลังวางแบบครับว่นอ,อยู่นี่สูงครับพี่น้องผมรู้สึกว่าสูงกว่าอยู่ฝั่งไทยความสูงจากดินครับพี่น้องนี่ครับไอเบิ่งคร่าวๆครับจะประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผม จะให้พี่น้องเบึงรัลรอมสิ่งก่อสร้างนี่ครับอันตรายนะครับพี่น้องจะมีเศษตะปกตะปูเศษไม้เศษนั้นนะครับพี่น้องนี่ครับมาลายนี่มันจะสวยงามนะครับพับว่าแสงมาทางนี้ครับ มือนี่ครับมากับบลบี้ครับเดี๋ยวผมสิแปะซ่องคนลงให้เบิ่งครับบาบี้โอ้ยเดี๋ยวไปทางมุมนี้สวยงามเลยครับพี่น้องเ็นบจะเห็นเสาตัวมอรเรียงรายกันอย่างสวยงามเลยครับ ฝั่งข้างนั้นจะเป็นฝั่งไทยนะครับตัวจุดที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็นฝั่งลาวนะครับแต่ว่าเสาต้นนี้คือสูงๆครับพี่น้องอยู่ฝั่งลาวนะ่ครับผม,ผมเคยถ่ายอยู่ฝั่งไทย,ยครับวามสูงก็สิบหสูงที่ต่ำกว่านี้จังหน่อยผม่า บรรยากาศไปต่างกันเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับรถเคนกำลังขึ้นแพรขนาดยนต์ทำงานอยู่ครับนี่ครับมันแท้มันต้อง มาถ่ายดีๆครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้เบิ่งข่าวๆไปก่อนครับไปครับ,รบพี่น้องไปเบิ่งมุมใหม่ครับ รู้กันครับพี่น้องเบลบี้อยู่ใต่ครับโอ้ยมันเคยเห็นเขนหยักครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องสรุปคร่าวๆนะครับความคืบหน้าของสะพานมิตรภาพทยลาวแห่งที่5้านะครับทางฟังอยู่ฟังเล่านะครับผมได้ยินเสียงคนสงสัยคนงานอยู่เชิงบนครับเห็นเล็กติงอยู่ครับเอาอีกแล้วภาษาเสนอภาษาอีสานวรละคำเล็กติงคำว่าติงนะครับภาษาอีสานเอื่นติงครับแต่คนไทยขจะเอื่อเล็ก ขยับเล็กขยื่นนะครับวันนี้ได้ภาษาอีสานวันละคำคำว่าติ่งเสนอคำว่าติ่งจะเป็นคนไทยขเขาเจื้อนขยับนะครับ,บเล็กขยับนี่ครับจะประมาณนี้แหละพี่น้อง เพิ่มกันครับพี่น้องว่าเพิ่นเอ็ดอยังครับตักน้ำเห็นไหมครับ เช่าน้ำมาเซ็นครับพี่เนองคลิปนี้เหมือนกันยาวๆเลยพี่เนอง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่ครับพี่น้องคุณคันหารมาทางนี้ครับพี่น้องเหมือนคนงานเชิงครับเห็นไหมครับ Done. Done. Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. เดี๋ยวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ยบไปสำานี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเป็นเบืงอาคารแด่พรผมแดนอยู่ยฟังลาวนะครับไปครับสวัสดีครับ